สวัสดีครับ วันนี้2รถสวยจะมานำเสนอรถขุดเล็กนะครับ ยี่ห้อ IHI IS35fx นะครับผม ซึ่งคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครหารถสภาพดีราคาไม่แพง คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับผม มีน้ำหนักอยู่ที่ไซส์ 3.5 ตันนะครับผม ตัวนี้ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับผม boom arm สวยเลยนะครับ สีเดิมๆนะครับผม ช่วงล่างสวยๆเลยนะครับผม ช่วงล่างแท็กยางยังกริบอยู่เลยนะครับผม ซื้อไปท่านใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ boom arm ยาวนะครับ สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้สบายมากๆเลยนะครับ สามารถจ้วงขุด footing ได้ลึกขึ้นนะครับสำหรับไซส์ PC 35 หรือ 3.5 ตันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับผม สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ตัวนี้ระบบไวเลยนะครับผม ใช้งานเพียงแค่ 4,000 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ใช้งานเพียงแค่ 4,000 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่มองหารถสภาพดีใช้งานอยู่ราคาไม่แพงมาก คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะครับผม หรือท่านใดสนใจเข้ามาทดลองขับหรือเทสสินค้าก็สามารถเข้ามาได้นะครับผม ตัวนี้ ท่านใดซื้อไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับรถขุด IHI IS35fx ตัวนี้นะครับผม สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0874868293 0874868293 นะครับผมสำหรับรถขุดตัวนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 250,000 บาทนะครับผม 250,000 บาทนะครับผม ท่านใดชอบใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือจองสินค้ากันได้เลยนะครับสำหรับรูปภาพผมถ่ายให้ท่านลูกค้าทุกท่านได้ดูที่ท้ายคลิปนี้แล้วนะครับผมสำหรับรูปภาพรอบคันรถขุดคันนี้นะครับผม ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมสินค้าดีๆแบบนี้ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดก็รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับผมก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ สวัสดีครับ